สวัสดีท่านผู้รับใช้และพี่น้องทุกท่านนะคะ คุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นะคะ วันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าพระสิริของพระเจ้าที่เพิ่มขึ้น ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
อพยพ สามสิบสี่ ข้อ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ ต่อมาโมเสสลงมาจากภูเขาซีนาย มีแผ่นพระโอวาทสองแผ่นในมือของท่านด้วยขณะที่ลงมาจากภูเขานั้น โมเสสก็ไม่ทราบว่าผิวหน้าของตนทอแสง เนื่องจากท่านได้สนทนากับพระเจ้า เมื่ออาโรนและคนอิสราเอลทั้งหมดมองดูโมเสส ก็เห็นว่าผิวหน้าของท่านทอแสง และพวกเขาก็กลัว ไม่กล้าเข้ามาใกล้ท่าน หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสาม ท่านทั้งหลายได้บังเกิดใหม่แล้ว ไม่ใช่จากเมล็ดพันธุ์ที่เสื่อมสลายได้ แต่จากเมล็ดพันธุ์ที่ไม่เสื่อมสลาย คือจากพระวจนะของพระเจ้า ที่มีชีวิตและดำรงอยู่ สองโครินธ์บทที่สามข้อสิบแปด แต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้ว และมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง ให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์ โดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับขึ้นไป เหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์ผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระวิญญาณ สดุดีสามสิบเก้าข้อสอง ข้าพเจ้าก็เป็นใบ้เงียบไป ข้าพเจ้านิ่งไม่พูดสักคำเดียว ความทุกข์ใจของข้าพเจ้าก็รุนแรงขึ้น สดุดีสามสิบเก้าข้อสาม จิตใจของข้าพเจ้าร้อนอยู่ภายใน ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังตรึกตรองอยู่นั้น ไฟก็ลุก ข้าพเจ้าก็ทูลด้วยลิ้นของข้าพเจ้าว่า เยเรมีย์บทที่ยี่สิบข้อเก้า ถ้าข้าพระองค์จะกล่าวว่าข้าพเจ้าจะไม่อ้างถึงพระองค์ หรือกล่าวในพระนามของพระองค์อีก ก็มีสิ่งในใจของข้าพระองค์เหมือนไฟไหม้ อาจอยู่ในกระดูกของข้าพระองค์ และข้าพระองค์ก็อ่อนเปลี้ยที่ต้องเก็บมันไว้ และข้าพระองค์ก็เก็บไว้ไม่ไหว เยเรมีย์ยี่สิบสามข้อยี่สิบเก้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่า ถ้อยคำของเราเหมือนไฟ และเหมือนค้อนที่ทุบหินให้แตกเป็นเสี่ยงๆ ไม่ใช่หรือ
ค่ะนั่นคือพระวจนะคำของพระเจ้าที่จะนำมาแบ่งปันนะคะ ชีวิตของเรานะคะเป็นชีวิตที่เราสามารถที่จะเคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้า เราต้องคิดเรื่องนี้ก็คือว่ามนุษย์ไม่ใช่เพียงแต่เราดูร่างกายนะคะ แต่เราจะเห็นชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราด้วย นะก็คือการที่มนุษย์มีวิญญาณ ไม่เพียงแต่มีร่างกายนะคะ มนุษย์มีวิญญาณไม่ใช่มีเพียงแต่ร่างกาย มนุษย์หลายคนนะคะ เราไม่ได้เห็นคุณค่าในเรื่องฝ่ายวิญญาณ หลายคนจึงให้คุณค่าแต่เพียงภายนอก ลงทุนที่จะดูแลร่างกาย แต่เราไม่ลงทุนในการดูแลฝ่ายวิญญาณ นะคะอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องชีวิต ชีวิตของเราจะเต็มล้นด้วยพระสิริของพระเจ้า เมื่อชีวิตของเราใส่ใจสนใจในสิ่งที่พระคำของพระเจ้าบอกเราเตือนเรา ขอบคุณพระเจ้าที่เราดูแลสุขภาพร่างกายที่ดี อันนั้นก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าต้องการด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการที่เราออกกำลังกาย การที่เราทำให้ร่างกายหุ่นของเราดูดี และเราดูแลเรื่องสุขภาพภายนอกเข้มงวด นั่นก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าก็ต้องการที่จะให้เราทำด้วย เพื่อภายนอกของเราจะดูดีแล้วก็แข็งแรง และก็เป็นการดูแลพระวิหารของพระเจ้าด้วย อย่าบอกว่าไม่สำคัญก็สำคัญด้วยนะคะ เราจำเป็นจะต้องให้ร่างกายของเรานะเป็นที่อยู่อาศัยของวิญญาณ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เพียงแต่จะดูแลฝ่ายร่างกายของเราเท่านั้น แต่เรื่องหลักๆสำคัญมากก็คือการที่เรามีวิญญาณด้วย เราต้องใส่ใจสนใจกับเรื่องชีวิตที่แท้จริง เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้รับพระสิริของพระเจ้าเพิ่มขึ้นก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วย หมายความว่าเราจะมีชีวิตในฝ่ายวิญญาณ แล้วก็มีพระสิริของพระเจ้าในชีวิตของเรามนุษย์ไม่สามารถที่จะมีพระสิริของพระเจ้าได้โดยที่เราไม่คิดถึงพระเจ้า โดยที่เราไม่ได้คิดถึงเรื่องฝ่ายวิญญาณ มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้เข้ามาในการเจิม ไม่ได้เข้ามาในการที่พระเจ้ามีพระประสงค์ เพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสาม ท่านทั้งหลายได้บังเกิดใหม่แล้ว ไม่ใช่จากเมล็ดพันธุ์ที่เสื่อมสลายได้ แต่จากเมล็ดพันธุ์ที่ไม่เสื่อมสลาย คือจากพระวจนะของพระเจ้าที่มีชีวิตและดำรงอยู่ เพราะฉะนั้นเราควรจะคิดถึงเรื่องนี้ เรื่องนี้จะทำให้วิญญาณของมนุษย์งดงาม แล้วก็มีพระสิริของพระเจ้าที่เพิ่มขึ้น ร่างกายของเราเราก็ดูแลอย่างดี ฝ่ายวิญญาณของเรา เราก็ต้องดูแลอย่างยอดเยี่ยม จะทำให้ชีวิตของเรางดงาม แต่บางคนดูแลแต่ภายนอก แต่เราไม่ได้สนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณ เราก็จะไม่มีพระสิริ มันก็จะเป็นเรื่องที่พระสิริที่เสื่อมนะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ เมื่อเรามีพระวจนะ เมื่อเราคิดถึงเรื่องฝ่ายวิญญาณ เรากำลังคิดถึงพระสิริที่เพิ่มขึ้น ชีวิตของเราจะงดงามนะการบังเกิดใหม่เป็นเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณเกิดจากพระเจ้า การที่เราสนใจพระวจนะว่าพระคำของพระเจ้าเป็นอาหาร เหมือนร่างกายของเราต้องการอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็สนใจที่จะเอาอาหารดีๆเข้ามาสู่ร่างกายของเรารับประทานอาหารดีๆเพื่อสุขภาพออกกำลังกายดูแลนั่นเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมแต่ถ้าเราจะให้ชีวิตของเรายอดเยี่ยมมากกว่านั้นมีพระสิริของพระเจ้าที่เพิ่มขึ้นเราต้องสนใจพระคำขอบคุณพระเจ้าสำหรับช่องทีมข่าวดีหลายคนเลยทีเดียวเราใส่ใจสนใจพระวจนะขอบคุณพระเจ้าที่ยังมีกลุ่มที่ลุกขึ้นมาให้ความสำคัญในการฟังพระวจนะนะฟังได้มากฟังได้น้อยขอให้ฟังไว้ก่อนแล้วเราก็ใส่ใจเป็นการใส่ใจสนใจมีระดับขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มพูนขึ้นไปเรื่อยๆและเราก็จะได้รับผลที่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณของเราเขาต้องการอาหารเขาต้องการพระวจนะ จิตวิญญาณของเราต้องการถ้อยคำของพระเจ้าอาหารที่ทำให้เรางดงามอาหารที่ทำให้เรามีพระสิริอาหารที่ทำให้เรามีชีวิตที่งดงามก็คือการที่เรารับพระวจนะการที่เราใส่ใจการที่เราสนใจการที่เราให้เกียรติพระคำของพระเจ้าจะมีพระสิริของพระเจ้าที่เพิ่มขึ้นใคร่ครวญพระวจนะวิญญาณของเราจะงดงาม และเครื่องประดับประดาอะไรก็ไม่เท่ากับการที่เราสนใจใส่ใจแล้วก็คร่ำครวญใคร่ครวญถึงพระวจนะจนเอามาดำเนินชีวิต และเมื่อเราดำเนินชีวิตตามพระวจนะนั่นคือผลผลิตจากพระวจนะทำให้เรามีพระสิริเพิ่มขึ้นเอเมนหลายคนแต่งตัวดีดูดีถ้าเราไปทำบาปนะเราไม่มีพระสิริเลย ไม่มีการเจิมไม่เห็นพระสิริอย่างพระคำพระเจ้าใช่ไหมคะอพยพบทที่สามสิบสี่ข้อยี่สิบเก้าบอกว่าต่อมาโมเสสลงมาจากภูเขาซีนายมีแผ่นพระโอวาทสองแผ่นในมือของท่านด้วยขณะที่ลงมาจากภูเขานั้นโมเสสก็ไม่ทราบว่าผิวหน้าของตนทอแสง เนื่องจากท่านได้สนทนากับพระเจ้าเห็นไหม การที่เราได้มีโอกาสสนทนาใกล้ชิดกับพระเจ้าพระสิริของพระเจ้าจับ <laughs> โมเสสยังไม่รู้ตัว เมื่ออาโรนและคนอิสราเอลทั้งหมดมองดูโมเสสก็เห็นว่าผิวหน้าของท่านทอแสง และพวกเขาก็กลัวไม่กล้าเข้าใกล้ท่าน เรื่องจริงนะคะไม่ใช่เรื่องเล่น ถ้าเราใกล้ชิดพระเจ้าเราจะมีพระสิริเราจะมีฤทธิเดชอย่าว่าแต่มนุษย์เลยผีก็ไม่กล้าเข้าใกล้เพราะฉะนั้นให้เราเชื่อเถอะเชื่อพระคำพระคำของพระเจ้าเป็นจริงนะเพราะว่าไม่ได้มาจากความคิดของมนุษย์มาจากพระเจ้าที่พระเจ้าตรัสเอาไว้เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการพระสิริที่เพิ่มขึ้นพี่น้องเราจำเป็นจะต้องใส่ใจสนใจพระคำ เราจำเป็นจะต้องใคร่ครวญพระวจนะเราต้องเข้มข้นในเรื่องฝ่ายวิญญาณ เหมือนโมเสสเข้าเฝ้าพระเจ้าเข้าใกล้พระเจ้าพระสิริของพระเจ้าจะปกคลุมเหนือชีวิตของท่านด้วยเมื่อท่านเข้าใกล้ หน้าของท่านทอแสง นี่คือการที่เราสนใจฝ่ายวิญญาณ การสนใจพระเจ้าก็คือการสนใจพระสิริ การสนใจพระเจ้าก็คือการสนใจพระคำ การสนใจพระเจ้าก็คือการสนใจในการนมัสการ การติดสนิทการเข้าเฝ้าพระเจ้า การที่เรารักพระองค์ การสนใจในเรื่องมิติฝ่ายวิญญาณ จะทำให้เรามีพระสิริที่เพิ่มขึ้นนะคะ เอเมน แล้วก็บวกกับถ้าฝ่ายวิญญาณของเรางดงาม ก็จะทอแสงออกมา ผ่านร่างกาย ผ่านบุคลิกภาพ ผ่านชีวิตของเรา พี่น้องไปดูคนเมาสิคะ แต่งตัวดีๆ แล้วก็เมาหยำเปเงี้ย พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่อง เสียบุคลิกภาพ ทำลายชีวิตของตัวเอง ไม่มีสง่าราศี นะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราต้องการที่จะให้พระสิริของพระเจ้าชัดเจน พระสิริของพระเจ้าเพิ่มขึ้น เราจำเป็นจะต้องใส่ใจสนใจพระเจ้า เราจะต้องติดสนิทกับพระเจ้าเหมือนชีวิตของโมเสสที่เข้าใกล้พระเจ้า ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งทำให้เราได้รับพระสิริของพระเจ้า นี่คือหลักการ เราจะเข้มแข็งมากขึ้นในฝ่ายวิญญาณ เราจะมีพลัง เราจะมีชีวิตชีวา สำหรับคนที่มีหัวใจที่รักพระเจ้า พระเจ้าจะเป็นผู้ตกแต่งชีวิตของเรา เราจะไว้วางใจพระเจ้า เพราะเราเคลื่อนไปด้วยพระสิริของพระเจ้า นะคะ โมเสสใช้เวลามากขึ้นกับพระเจ้าบนภูเขาซีนาย เพื่อที่จะเขียนบัญญัติสิบประการ เมื่อโมเสสลงมาจากภูเขานั้นใบหน้าของเขาก็ เปล่งประกายพระสิริของพระเจ้าอยู่เหนือใบหน้าปกคลุมปกครองเหนือร่างกาย ถ้าวิญญาณของเราเป็นของพระเจ้า ให้พระเจ้าครอบครองพี่น้องนะ ทุกสิ่งอย่าว่าแต่ใบหน้า ทุกสิ่ง จะเป็นของพระเจ้า แล้วก็พระสิริของพระเจ้าจะอยู่เหนือครอบครัวเรา ทุกคนจะเห็นพระเจ้าในชีวิตของเราในตัวตนของเรา จนคนมากมายเนี่ยมองหน้าโมเสสว้าว น่ากลัว แล้วก็น่าเกรงขาม แล้วก็เป็นการเข้าใจชัดเจน ว่านั้นคือสิ่งที่โมเสสกำลังพบกับผู้ยิ่งใหญ่ ขอพระเจ้าช่วยเรานะคะ เมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้าเข้มข้นในฝ่ายวิญญาณ เราจะทอแสงได้ เราจะมีการเจิม เราจะมีพระสิริของพระเจ้าที่เพิ่มขึ้น มนุษย์จะเห็นได้ โมเสสเนี่ยนะคะ จนต้องเอาผ้าคลุมหน้า เพื่อที่จะปกปิดพระสิริที่อยู่เหนือเขา ในอพยพบทที่ สามสิบสี่ ข้อ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ ก็บอกชัดเจน เพราะว่าถ้าไม่งั้นนะคนก็ไม่กล้ามองหน้า นี่คือผลของการที่เขาให้เกียรติพระเจ้า ผลของการที่เราใส่ใจสนใจในการดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้า ติดสนิทกับพระเจ้า ผลของการที่ไตร่ตรองพระคำของพระเจ้าใคร่ครวญอย่างต่อเนื่อง เป็นเรื่องที่สำคัญมากไม่เพียงแต่ว่าเราได้อ่านแล้วก็เราก็ผ่านไปไม่เพียงแต่ว่าเราได้เข้าใกล้พระเจ้าเราก็ลืมไม่เพียงแต่ว่าเราได้มาโบสถ์เราก็ลืมนะคะ อยากจะบอกให้นะคะว่าเราจำเป็นจะต้องสนใจสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังสิ่งที่เรารับมาสิ่งที่เราอยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้าให้เราตรึกตรองให้เราใคร่ครวญให้เราระลึกถึงอยู่เสมอแล้วพระสิริของพระเจ้าจะอยู่เหนือชีวิตของเรา เราจะไม่ทำบาปเราจะไม่ได้หลงในโลกนี้แต่เราจะรู้ว่าพระเจ้าสอนเราอบรมเราสร้างเราเราจะเป็นคนที่พระสิริของพระเจ้าจะทอแสงอยู่ในชีวิตของคนนั้นอยู่ตลอดเวลาทั้งความคิดจิตใจท่าทีท่าทางเราจะแตกต่างจากผู้คนมากมายเขาเรียกว่ามีตาในสมองมีตาในฝ่ายวิญญาณมีหูฝ่ายวิญญาณที่จะฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าได้ตลอดเวลา และเราก็จะมีกำลังที่เข้มแข็งด้วยไม่ใช่ว่าพอเห็นความบาปหรือว่าพอเห็นสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มายั่วยวนเราโอ้ไม่สามารถที่จะทำให้คนคนนั้นเผชิญโดยการที่โอ้ใช้พลังงานหนักไม่ เขาจะตัดสินใจได้เลยเขาจะตัดสินใจได้เลยว่าสิ่งนั้นไม่มีคุณค่าสำหรับเขาความบาปใดๆก็ไม่มีคุณค่าเขาจะขยะแขยงถ้าพระสิริของพระเจ้าอยู่กับคนนั้นฉันเห็นหลายคนนะคะที่เขากลับใจใหม่และมีชีวิตใหม่ เขารู้สึกขยะแขยงในการกระทำในชีวิตเก่า เขาไม่อยากเข้าใกล้ความบาปเขานั่งแล้วก็โอ้เราทำได้ยังไง โอ้ชีวิตของเรามันเป็นเรื่องถึงขนาดนั้นนะคะในสองโครินธ์บทที่สามข้อสิบแปดแต่เราทุกคนไม่มีผ้าคลุมหน้าแล้วและมองดูพระรัศมีขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วเราก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระฉายาของพระองค์โดยมีศักดิ์ศรีเป็นลำดับไปเหมือนอย่างศักดิ์ศรีที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระสิริผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ นี่คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราที่ติดสนิทกับพระเจ้าเมื่อเราติดสนิทกับพระเจ้าทำให้พระฉายาของพระองค์เพิ่มขึ้นพระสิริเพิ่มขึ้นมีศักดิ์ศรีตามลำดับ เชื่อเถอะถ้าเรารักพระเจ้าแล้วก็เราเป็นคนที่เชื่อฟังพระคำและทำตามพระคำพระสิริของพระเจ้าจะขึ้นมาเหนือคนนั้นพระสิริอยู่ในพระคำอยู่ในการอธิษฐานอยู่ในการที่เราใช้เวลากับพระเจ้า ทั้งเฝ้าเดี่ยวทั้งสนใจนะคะในการที่จะนมัสการพระเจ้าทั้งที่เรา นะเข้ามานมัสการพระเจ้าทุกๆวันอาทิตย์ด้วยพระสิริอยู่ที่การที่เราใส่ใจในมิติฝ่ายวิญญาณ ในการที่ใช้เวลากับพระเจ้าในการที่ร่วมนมัสการพระเจ้าในคริสตจักร พระสิริจะเพิ่มขึ้น พระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงในชีวิตของคนคนนั้น หลายคนเมื่อเขาทำบาป เมื่อเขาเจออุปสรรคปัญหา หลายคนแทนที่เราจะมาพึ่งพระเจ้า เรากลับไปทำประชด ไปดำเนินชีวิตหนีปัญหาโดยการที่ไปดื่มไปดริงก์ไปดำเนินชีวิตที่ทำบาป ไปดำเนินชีวิตที่ถ้าพูดภาษาหนักๆหน่อยก็คือไปใช้ชีวิตไม่ฉลาด นะคะ เวลาเราเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแทนที่เราจะเข้ามาหาพระเจ้า เพื่อเราจะรับกำลังใหม่ เพื่อเราจะรับการเจิมใหม่ เพื่อเราจะรับฤทธิ์เดช เพื่อเราจะเพิ่มพระสิริของพระเจ้า แต่ปรากฏว่าเราก็ไปดำเนินชีวิตที่แตกต่าง ที่พระเจ้าไม่ต้องการให้เราทำ พระคำพระเจ้าถึงบอกกับเรานะคะว่าเราจะต้องเผชิญกับวันชั่วร้าย เราจะต้องเผชิญกับมาร เราจะต้องเผชิญกับบาป เผชิญกับปัญหามากมาย แต่คนของพระเจ้าที่เราเตรียมตัวของเราติดสนิทกับพระเจ้า เราจะสามารถทะลุทะลวงได้ การเจิมหรือพระสิริของพระเจ้าที่เข้มข้นที่หนาแน่นในชีวิตของเรานี่แหละ ทำให้เราสามารถจะต่อต้านยุทธอุบายของพญามารได้ ต่อต้านกับบาปก็ได้ ต่อต้านกับผีก็ได้ ต่อต้านกับปัญหาที่ประเดประดังก็ชนะขาดลอย นี่คือสิ่งที่คนของพระเจ้า คนที่มีพระสิริเพิ่มขึ้น คนที่มีการเจิม คนที่มีฤทธิเดช เอเมน ก็เชื่อเหลือเกินว่าพระสิริของพระเจ้าทำงานอยู่ในชีวิตของแต่ละท่าน พระสิริของพระเจ้าทำงานอยู่ในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอปัญหาไม่ต้องกลัว จัดหนักจัดเต็มเพื่อพระสิริของพระเจ้าจะหนาแน่น จะทำให้เรามีพลังมีกำลังที่เข้มข้น เฝ้าเดียว การใคร่ครวญ การที่เรานมัสการ การที่เราอธิษฐาน ขอบพระคุณและสารภาพความผิดบาป และการที่เราได้นมัสการพระสิริของพระเจ้าเจิมเรา นะ สามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำสงครามไฟวิญญาณโดยการอธิษฐาน พระสิริของพระเจ้าจะเพิ่มขึ้น เวลาเราเฝ้าเดี่ยว พระสิริจะเพิ่มขึ้น เวลาเราใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า พระสิริของพระเจ้าจะเพิ่มขึ้น เมื่อเราอุทิศตน อุทิศตัว มานมัสการพระเจ้าในคริสตจักร พระสิริของพระเจ้าก็จะเพิ่มขึ้น ชีวิตของเราก็จะถูกดำเนินชีวิตในเส้นทางแห่งพระสิริ สู่พระสิริหนึ่งขึ้นไปอีกพระสิริหนึ่งเอเมน พี่น้องเวลาพี่น้องเจอปัญหา อย่า อย่าไปฟังมาร อย่าไปฟังเนื้อหนัง อย่าไปฟังปัญหา อย่าไปฟังคำโกหกของมารซาตาน นะ มารซาตานบอก โอ้ อย่าไปเลยโบสถ์มันไม่มีอะไรเห็นไหม เรายังเจอปัญหา เรายังจนอยู่ เรายังมีหนี้ เรายังมีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นจัดหนักเลย ต้องมา ต้องเอาพระเจ้า ต้องจัดเต็ม ต้องอธิษฐานให้เต็มที่ นี่คือการดำเนินชีวิตที่เพิ่มพระสิริทำให้เราชนะมารทำให้เราชนะปัญหาด้วย ทำให้เราเป็นคนที่มีพระสิริที่งดงามด้วย หลายคนนะคะ เจอปัญหาแทนที่เราจะ <laughs> ต่อสู้เป็นแต่เราก็หนีปัญหาไปทำบาปและนั่นคือการที่เราทำให้ชีวิตของเราขาดจากพระสิริของพระเจ้าและเสื่อมนะคะเพราะว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าเมื่อพระเจ้ามาไถ่บาปเราและเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเราเป็นผู้ที่พระเจ้าประกาศว่าเราเป็นคนชอบธรรมเรามีพระสิริของพระเจ้าแล้วเราต้องดำเนินชีวิตกับพระเจ้าต่อไป เพราะฉะนั้นการที่เราไม่ทำบาปก็คือการที่เราปฏิเสธความเสื่อม เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจหลักการนี้หลายคนที่เจอปัญหาเจอการทดสอบเจอการทดลองเจออุปสรรคปัญหามากมายไม่ต้องกลัวเคลื่อนไปกับพระสิริ อธิษฐานมากขึ้นอ่านพระคำมากขึ้นเชื่อฟังพระเจ้ามากขึ้นทำตามพระคำของพระเจ้านี่คือการต่อสู้กับบาปกับมารเห็นไหมในยากอบบทที่สี่ข้อที่เจ็ดเมื่อเราน้อมรับพระวจนะคำของพระเจ้ามารซาตานจะหนีเราไปปัญหาก็จะหนีเราไปเพราะฉะนั้นเราอย่าต่อสู้โดยที่เราไม่ได้เข้าใจนะเราต้องต่อสู้อยู่ในเส้นทางของพระเจ้าอยู่ในทิศทางของพระเจ้าทิศทางของพระเจ้าจะนำให้เราถูกห่อหุ้มด้วยพระสิริของพระเจ้าเราจำเป็นจะต้องเข้าใจหลักการในการต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณในการที่เราจะเคลื่อนไปอย่างไม่ธรรมดา วันนี้เวลาหมดหมดเวลาต้องขออำลาคุณผู้ฟังขอพระเจ้าช่วยนะคะว่าให้เราต่อสู้ให้เป็นเมื่อเราเจอปัญหานั้นมารซาตานกำลังบุกรุก นะถ้ามารมันบุกเราต้องนะคะนะต่อสู้แล้วก็ต่อต้านไม่มีใครที่จะต่อต้านมารได้นอกจากคริสเตียนที่เข้าใจในเรื่องฝ่ายวิญญาณและคริสตจักรที่ลุกขึ้นเอาจริงเอาจังไม่ท้อไม่ถอยนะคะและเราก็จะเป็นผู้บุกรุกไม่ตั้งรับอย่างเดียวเราจะต้องต่อต้านต่อสู้กับมารและมันจะหนีเราไปนี่คือคนฝ่ายวิญญาณนี่คนที่มีพระสิริ พระสิริของพระเจ้าจะเข้มข้นเขาไม่กลัวหรอกปัญหาไม่กลัวบาปด้วยเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับพระเจ้าเขาต่อสู้โดยมีพระเจ้ามีพระคำระลึกถึงพระเจ้าอยู่ตลอดเวลาเราจะชนะนะคะเราก็จะเห็นพระสิริของพระเจ้าที่เพิ่มขึ้นข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะขอพระองค์เจิมเหนือพี่น้องทุกท่านทุกคนที่ได้ยินได้ฟังวันนี้เขาจะเข้มข้นในฝ่ายวิญญาณเขาจะโอ้ปรงพึ่งพาพระเจ้าไตรตรองตรึกตรองพระวจนะโอ้ชีวิตของเขาจะอยู่ในพระสิริของพระเจ้าพระองค์จะปกป้องพระองค์จะดูแลพระองค์จะคุ้มครองพระองค์จะประทานชัยชนะอย่างแท้จริงนี่คือชีวิตที่งดงามนี่คือชีวิตที่เคลื่อนไปกับพระสิริของพระเจ้าบาปมากมายหรือความบาปความชั่วหรืออำนาจอิทธิพลแห่งความมืดพระองค์เจ้าค่ะพยายามที่จะต่อต้านและต่อสู้และล้มเราลงแต่วันนี้เราจะลุกขึ้นฉายแสงเราจะลุกขึ้นต่อต้านบาปเราจะลุกขึ้นต่อต้านมารและเราจะดำเนินชีวิตด้วยความสว่างและด้วยพระคำของพระเจ้าฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะสวมทับเราจะให้กำลังพิเศษกับเราให้ฤทธิเดชกับเราชนะแล้วชนะอีกเราขอบพระคุณพระเจ้าร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจ้าอวยพรค่ะ
ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าอวยพรนะคะ พี่น้องชาวทุกคนค่ะ พระเจ้าอวยพรผู้เผย
ท่านนะคะท่านผู้เผยและพี่น้องชิโลทุกท่านนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ
ยาขอบคุณพระเจ้า
เสริมกำลัง
น้องไทยทุกคนนะคะ